ถึงแล้วโรงแรมที่2ของเรานะคะเลส บูกีสนะคะ สิงคโปร์ ห้องไซส์ขนาดกระทัดรัด นอน1คนกำลังพอดีนอน2คนก็จะ อึดอัดนิดนึง จริงๆห้องเขามีหลาย type นะ แต่เราจอง type แบบเล็กสุดมานะคะ คืนนี้ก็ ประมาณ 2,000 นิดๆนะคะ มีอะไรบ้าง มีเตียงเมื่อกี้ มีโต๊ะที่แบบ รกๆนิดนึงนะคะทุกคนต้องขออภัย แล้วก็ นี่พื้นที่วางกระเป๋า มีตู้เสื้อผ้าให้ แล้วก็ห้องน้ำไม่แยกแห้งเปียกนะคะ ก็มีผ้าเช็ดตัว มีโถ มี อะไรนะกระจก นะคะให้ แล้วก็ที่อาบน้ำอยู่หลังประตู ไม่แยกให้นะคะทุกคน นี่ ตรงนี้เลย แล้วก็ประตูปึ้ง เผื่อใครอยากหาที่พักแบบราคาไม่แรงมากนะคะ ก็แนะนำที่นี่นะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับ รถไฟใต้ดินนะคะ สถานีบูกิส เดินประมาณ 400 เมตร ครับผม สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราอยู่ที่สิงคโปร์ ตอนนี้อยู่หน้าที่พักนะ หน้าโรงแรมที่เรามานอนอีกคืนที่2นะคะ เลสบูกิสโฮเทลนะคะ อยู่ตรงแถวแถวบูกิสนะคะ ก็มาโรงแรมนี้ก็ง่ายเนาะก็คือนั่งรถไฟมาลงสถานีบูกิสได้เลยนะคะ เดินจากท่ารถไฟไม่ใช่สิ สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ ประมาณ 400 เมตร ก็อันนี้เดี๋ยวกำลังจะไป เซนโตซานะคะ จาก โรงแรมตรงบูกิสนะคะ เดี๋ยวจะนั่งรถเมล์ไปค่ะ วิวแถวนี้ก็สวยมากเลยนะทุกคน ก็จะเป็นถนนแบบ ออกแนวแบบเนี่ยมีพวก street art นู่นนี่นั่นเนาะ ข้างในตึกสวยๆเต็มไปหมดเลย คนลงจากรถเมล์มาแล้วเข้ามาในห้างนะคะ ตรงป้ายรถเมล์เลย ชื่อว่า Vivo City แล้วก็เดินผ่านในห้างนี้เพื่อที่จะไปต่อ นะคะ รถ มันจะมีรถไฟโมโนเรลไปเซนโตซาหรือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ cable car หรือจะเป็น บอร์ดวอล์กนะคะบอร์ดวอล์กเนี่ยเซนโตซาบอร์ดวอล์ก อยู่ชั้นหนึ่ง ก็คือทางเชื่อมที่จะไปเซนโตซาไอแลนด์นะคะ ก็ จะอยู่เชื่อมจาก vivo ห้าง vivo City โอเค เดินมาได้สักพักหนึ่ง เมื่อกี้ไปทาง บอร์ดวอล์กที่พูดไปตอนแรกนะคะ ก็ปิดนะทุกคนเขาเหมือนจะสร้างตึก ปิดยาวๆเลย มันจะมีอีกทางหนึ่งให้เราเดินมาก็คือทางที่เลียบกับถนนนะคะ ก็ถ้าใครจะเดินมาก็แนะนำว่าเดินออกมาเลยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีป้ายบอกแต่แรกนะว่าเขาปิดทาง ก็ไม่ต้องเดินเข้าไป หรือถ้าอยากจะดูวิวขำๆชิวๆก็เดินเข้าไปดูวิวก็ได้ แล้วก็เดินย้อนกลับออกมานะทุกคน แล้วก็ออกมาเดินตรงทางที่มันเป็นทางรถจักรยานนะคะ นี่ก็เดินใกล้ถึงละ เขาสอบก่อสร้างกันมั้ง เอาเป็นว่าพูดง่ายๆก็คือเรางกนั่นเองนะทุกคน พอเรางกเนี่ยเราก็เลยต้องเดิน แล้วพอเราเดินเราก็เดินไปแบบทางที่เขาปิด ก็เลยจะเหนื่อยๆแล้วร้อนงงนิดนึง มาถึงก็จะเจอ มินเนี่ยนแลนด์ เป็นโซนใหม่ไหมของ Universal Universal ปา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  ปาปา ไปดูกันว่าในเกาะมีอะไรบ้าง วันนี้เราไม่ได้เข้านะทุกคน มาถึงก็ตอนนี้ก็ 4-5 โมงแล้วเนี่ย จะ5 โมงแล้ว ไปดูกันว่าในเกาะมีอะไรบ้าง ปิดนะคะ ยังไม่เปิดนะคะ ปิดเลยค่ะทุกคน ยังไม่บอกนะว่าเปิดเมื่อไหร่ รีโนเวทนะคะทุกคน น้องๆสัตว์น้ำอยู่ไหนไม่รู้ ไปดูกันว่าในเกาะมีอะไรบ้าง เนี่ยตรงนี้มันเคยเป็นพวก shop เป็น mall อะไรพวกนี้ไหม เนี่ยเขาปิดปรับปรุงหมดเลยนะคะ ในเซนโตซา ไปดูกันว่าในเกาะมีอะไรบ้าง Harry Potter Vision of Magic ค่าเข้าอยู่ที่ 60 ดอลลาร์สิงคโปร์ ก็คือเข้าไปดูนั่นแหละ ไปดูกันว่าในเกาะมีอะไรบ้าง แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น คาสิโนไหม นี่คาสิโน ทางเข้าคาสิโนนะทุกคน ข้างในเขาไม่น่าให้ถ่ายเนาะคาสิโน คิดว่าเขาไม่น่าให้ถ่ายนะทุกคน แต่อยู่ดูแค่ข้างนอกนะคะ ตรงนี้ โอเค ไปดูกันว่าในเกาะมีอะไรบ้าง
<laughs> No, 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 no.
ตอนนี้อยู่บนโมโนเรลนะคะทุกคนกำลังนั่งไป beach นะสรุปว่าขอไป beach ก่อนละกัน เดี๋ยวพาไปดูว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ ตรงชายหาดซิโรโซนะคะ ที่เซนโตซา ถึงแล้วนะฮะ หาดพาราวันบีช จริงๆมันเดินไปถึงนู่น แต่มันไกลอ่ะ ขออยู่แค่ตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะมีแบบเนี่ย เฮ้ยคนดีนะ เขามีที่ล้างตรงล้างตัวนะทุกคน นี่ชายหาด แล้วก็อันนี้มันเหมือนเป็นแบบร้าน hang out อ่ะ เนี่ย โอ้ยอยากนั่งชิลอยู่ตรงนี้แบบทั้งวัน แต่ถัดออกไปจากทะเลก็คือแบบเรือสินค้าจอดฉ่ำนะคะทุกคนทางนู้น แล้วก็โซนนี้ไม่ให้ว่ายน้ำนะคะ เหมือนมานอนพักกันเฉยๆอ่ะ แล้วก็จะมีแบบเนี่ย ข้างในก็จะเป็นแบบร้าน เป็นบาร์ ใดๆ สวยดี โอเคค่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะสำหรับ ตรงเซนโตซานะสิงคโปร์วันที่3ของเรานะคะ ก็ วันนี้ก็มาที่เซนโตซาเนาะแล้วก็ไป แวบๆเฉียวๆไปที่ Universal Studio นะคะ แล้วก็มีแอบเข้าไปเสี่ยงโชคนิดนึง แล้วสุดท้ายเราก็มาจบที่นี่ค่ะ ตรง หาดพาราวันบีชนะคะ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะ ก็สวยอยู่นะคะทุกคน ก็เอามานั่งเหมาะกับการมานั่งเล่นชิลๆดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาใกล้ทุ่มหนึ่งแล้ว ยังไม่มืดเลยที่นี่ ช่วงหน้าร้อนด้วยแหละ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีแพลนอยากจะไปเมอร์ไลออนอีกแล้ว วันก่อนก็จะไปเมอร์ไลออนสรุปเหนื่อยไม่ได้ไป วันนี้ไปเมอร์ไลออนอีกรอบ ดูซิว่าเราจะได้ไปไหมนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพยายามไปให้ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาฝากกันนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ มาถึงแล้วนะคะ เช็คอินสเตสตรีท นี่ควันขโมงชงเชงแบบนี้เลยฮะ นี่ฮะสเตสตรีทฮะ เข้าใจว่าก็น่าจะแบบ มีคนมาถ่ายเยอะแหละ ขอมาถ่ายเก็บบรรยากาศอีกทีนึงพอ โอ้ยเราได้เห็นนะ มีแบบทุกอย่างยกเว้นหมู เพราะว่าที่นี่เป็นฮาลาลนะคะ ฮาลาลก็คือเป็นอาหารอิสลามนะ เป็นอาหารสำหรับคนอิสลามโดยเฉพาะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ออกแนวแบบแขกๆอินเดียอินเดีย ออกแนวอิสลามนะคะ หมูก็จะไม่มีนะ ก็จะมีแบบเนื้อ อ๋อ มีหมูมาบางร้าน มีอาหารจีนที่เป็นหมูนะ มีอาหารเวียดนาม อ๋อ ไอสเต๊ะมันจะอยู่ข้างนอก ข้างในเขาทำเป็นเหมือน food court ก็เท่าที่ดูราคามันก็ตก small set นะสำหรับ 1-2 คนอยู่ที่ 38-39 เหรียญทุกคน ราคาพอๆกันทุกร้านนะ แต่ละร้านก็ เยอะประมาณนึง คนเนี่ยเยอะ แล้วก็ควันเนี่ยก็เยอะ
ได้
คุณ can I take
เอ้ยสบายดีไหม
เขาให้เราลองนะคะอันนี้
ไอ้คุณไทยนิดหน่อยนิดหน่อย
This one is beef
Chicken.
Chicken อันนี้ไก่นะคะเขาให้เราลอง
Cold. This one tester. But the taste with the peanut sauce is better.
อร่อย ได้แล้ว คน สรุปว่าได้ร้าน 14 นะ นี่ร้านนี้เลย เนี่ยร้านเนี้ยร้าน 14
สบายดีไหม
ได้มาแล้วนะ สั่งแบบเล็กสุดๆ minimum order คือ สั่ง 2 อย่าง อย่างน้อยอย่างละ 5 ไม้นะคะทุกคน เล็กกว่านี้ไม่ได้แล้ว ด้วยความที่เรากินมาแล้ว เราก็เลยสั่งแค่นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะ เดี๋ยวขอชิมเลยละกัน นี่ เนื้อสเต๊ะค่ะ ชิมก่อน น้ำจิ้มเป็นแบบออกถั่วๆนิดนึงนะ น้ำจิ้มถั่วๆเหมือนบ้านเรา ไม่ มันไม่ขมอ่ะ มันไหม้ไปนิดนึงอ่ะ
สบายดีไหม
ที่เขาชอบกินเกรียมๆอ่ะ เขาไม่มีอาจารย์นะ เขามีแค่ หอมแดงกับ แตงกวาแห้งๆมาให้
สบายดีไหม
เราโดนเขาพูดภาษาไทยใส่ก็เลยต้องซื้อ
สบายดีไหม
แล้วดูร้านนี้เขาให้ไก่เราสิ
เขาให้ซื้อน้อยกว่า5ได้มันก็โอเคนะ
จำปื้ดค่ะทุกคน ไม่
สบายดีไหม
นั่นแหละทุกคน ลองมาดูได้นะคะ ลองมา ถ้าเกิดได้มามีโอกาสมาสิงคโปร์จะมาลอง ทานพวกสเต๊ะตรงนี้ก็ได้นะคะ
สบายดีไหม
ก็สเตทสตรีทก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานก่อน แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดยังไม่เหนื่อยจะเดินไปเมอร์ไลออน แต่ถ้าเหนื่อยก็คือขออนุญาตปิดวันนี้ แค่ที่ตรงสเตทสตรีทนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ฮัลโหล เช้าวันใหม่ค่ะทุกคน ก็ ออกมาวิ่ง นะคะ ตั้งใจว่าอยากจะวิ่งไปเมอร์ไลออนนะทุกคน ไม่รู้ว่า จะใช้เวลานานแค่ไหน ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมง ออกมาสายนิดนึง ก็วิ่งจากตรงแถวบูกิสไปเมอร์ไลออนนะคะ หลังจากที่เราพลาดเมอร์ไลออนมา2คืนแล้ว <laughs> 2ครั้งที่เราแบบเพลียเหนื่อย นะคะ เราก็เลยแบบโอเค ไม่ดูละไฟกลางคืน เพราะวันนี้ต้องกลับแล้ว ก็เลยเดี๋ยวไปตอนเช้าแทนไปดูช่วงเช้าว่าแบบเป็นยังไงนะครับ ถนนเส้นนี้นะ จากบูกิสค่ะตรงยาวๆไปก็จะเป็นคาคี ซึ่ง แล้วมันก็จะเป็นพวกแบบ พอลงคาคีปุ๊บ เราก็จะเลียบแม่น้ำไป นะคะ ไปตรง ไปจนถึงเมอร์ไลออนนะทุกคน ก็เดินเดินวิ่งวิ่งไปนะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนสาธารณะนะ นี่แล้วก็จุดนี้ที่เขาชอบมาถ่ายกันไหมเนี่ยเด็กกระโดดลงน้ำกันตรงเนี้ย เนี่ยเมื่อก่อนก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ วันนี้ก็รู้สึกดีนะคะที่ได้แบบขุดตัวเองออกจากเตียงออกมาแบบทำอะไรแบบนี้ ปกติอยู่ประเทศไทยทำไหมบอกเลยว่าไม่นะคะทุกคนออกมาตื่นเช้ามาวิ่งกันเราไม่ได้สายวิ่งนะเราสายแบบเดินนะสายเที่ยวสายไปเรื่อยไปเปื่อยนะ ไปโบสถ์นั้น ไป เขาให้เดินข้างๆไม่ เราเล่นใหญ่ไฟกระพริบขอเดินตรงกลาง เฮ้ยสวยมาก สวยจริงๆทุกคน ถึงแล้วเมอร์ไลออน นี่ เมอร์ไลออนทุกคน ใช่ตัวนี้ไหม อ๋อสวยจังเลยอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้นะคะทุกคน จริงๆแล้วที่เราจะมาดูคือ นี่ ไปเลยอยู่ข้างหลังตรงนั้นคือสิงคโปร์ไฟเออร์ มาตอนแบบพระอาทิตย์ขึ้นก็คือแบบ ทุกคนในที่สุดเช้านี้เราก็มาถึงแล้วนี่ เมอร์ไลออนนะคะ นี่ อาปากแบบน้ำหน่อย ก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อยเช็คอินสิงคโปร์เรียบร้อยนะคะตรงนั้นมารีนาเบย์ ก็ นี่ วิวนะคะยามเช้าสวยๆแบบนี้เลย ตอนนี้ประมาณ8 โมงกว่าๆนะคะ วิ่งมาจากโรงแรมนะ วิ่งวิ่งเดินเดินมาจนถึงเนี่ย เมอร์ไลออนพาร์คนะคะทุกคน ก็มาทักทายกับพี่สิงโตเรียบร้อยนะคะก็คือที่นี่ก็จะเป็นเขาเรียกเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอนุสาวรีย์เหรอ นั่นแหละ สักอย่างของเมอร์ไลออนนะคะก็เมอร์ไลออนนะคะข้างบนก็จะเป็นสิงโตนะคะก็มาจาก ชื่อเมืองนะคะสิงคโปร์นั่นแหละก็คือเมืองแห่งสิงโตส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นปลานะคะเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะที่เนี่ยก็คือเป็นเมืองแห่งชาวประมงนั่นเองนะคะเขาก็เลยทำสัญลักษณ์ของประเทศขึ้นมาเป็น สิงโตและปลานะคะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้น่าจะจบประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เราจะกลับและเดี๋ยวจะพาไป ก่อนกลับสักนิดนึงจะพาไปดูที่สนามบินสักหน่อยนะคะอัปเดตว่าสนามบินชางงี ปัจจุบันนี้ปี 2025 เป็นยังไงบ้างนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันครับ ก็อยู่ในฮาจีเลนกันแล้วนะคะทุกคนหน้าร้านบาร์เสียงดังมากโอเค ขออภัยในความขลุกขลัก นี่ข้างหลังก็เป็นแบบ วิวสวยๆนะ ก็คือในนี้ก็จะมีแต่แบบผับบาร์เต็มไปหมดเลยนะคน อ่ะเดี๋ยวไปดูวิวข้างหน้า ถนน นี่ก็มีร้านรวงเต็มไปหมดเลยนะคะ แบบ น่ารักน่ารักฮาจิเลนนะ ทุกมุมมีความชิคของเขา ก็มาถึงสนามบินชางงีแล้วนะคะทุกคนก็กำลังจะกลับกรุงเทพแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไปตรงจูเวลนะคะ หรือจูนนะคะ ที่เป็นห้างสวยๆในสนามบินชางงีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรากลับกับสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะ แล้วโซนที่มัน terminal ที่มันต้องขึ้นมาขึ้นเครื่องเนี่ย มันอยู่ที่ terminal C เราก็เลยไม่สามารถที่จะไปตรงจูเวลได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่คนละตึกกันเลย แล้วก็ด้วยความที่เราอะมาถึงสนามบินค่อนข้างช้าด้วย ก็เลยแบบไม่มีเวลาไปตรงจูเวลนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้ไปถ่ายตรงอัปเดตตรงจูเวลที่มันเป็นห้างสวยๆมาให้นะคะ เดี๋ยวยังไงอาจจะขึ้นภาพ insert ไปให้นะคะ ว่าหน้าตามันยังจะเป็นยังไงนะคะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนมีน้ำตกอยู่กลางห้างนะ น้ำตกใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีพวกร้านค้า แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบเหมือนสวนนะคะ เขาทำเหมือนเป็น ป่าในห้างอ่ะ สวนป่าในห้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะโอเคทีเดียว เอาไว้สำหรับมาเดินเล่นก่อนที่จะขึ้นเครื่องได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพูดถึง Terminal 4เนี่ยเหมือนจะเป็น terminal ใหม่ ก็เห็นเขามามีตั้งแต่ช่วงปีก่อนโควิดสักนิดสักหน่อยนะคะ ประมาณปี 2018 เนาะ มันจะแยกออกมาจาก Terminal 1 2 3 นะคะ ที่มันเป็น terminal หลักนะคะ โดยที่ Air Asia เนี่ยก็ จะมาขึ้นเครื่องตรง Terminal 4 นี้นะคะ วิธีการมาที่ Terminal 4 เนี่ยเรานั่งรถไฟมาลงตรงสนามบินชางงีได้เลยนะคะ พอมานั่งรถไฟมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ให้ออกมาไปที่ Terminal 2 เพื่อที่จะนั่ง bus ต่อมาที่ Terminal 4 นะคะ ตรงนี้ถ้าเดินมาเองเนี่ยจะค่อนข้างไกลนะคะทุกคน โอเค สำหรับคลิปทริปสิงคโปร์คราวนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปตรงนี้ค่ะถึงตอนจบของสิงคโปร์ของเรานะคะ ยังไงใครที่ดูมาถึงตรงนี้ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเผื่อจะได้มีคลิปต่อๆไปเพิ่มเติมออกมาอีกนะคะ ยังไงกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยสนับสนุน ทางช่องเป็นครั้งคราวนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ